สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพรสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางอาจารย์แม่นมากขั้นเทพว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ แม่นขั้นเทพ เพิ่นบอกว่าเด่นงวดนี้เด่น 9 เด้อพี่น้องค่ะ งวดนี้เด่น 9 ถ้า 9 มามี 9 09 29 59 89 และ 99 ว่าซั่นพี่น้อง เอามากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง โทรศัพท์ยายไพมันไปทางเขาแล้วพี่น้องค่ะ ก็เลยต้องเบิ่งก่อนว่าอัดคลิปอัดไปอัดมาเวลาบ่เดินเนาะพี่น้อง อันนี้เด่น 2 ตัวบนล่างว่าซั่นพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่า 5 6 5 7 5 8 7 6 7 7 7 8 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ เอาพิจารณาจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอกพิชัยว่าซั่น เพิ่นบอกว่าคู่โต๊ดบนงวดที่แล้ว 22 มา 52 252 เนาะค่ะ อันนี้ 29 ว่าซั่น หามาใส่อีกตัวหนึ่งพี่น้องค่ะ หามาใส่อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องก็ได้ 3 ตัวตรงเลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสุดใจนะคะ เด่นล่างว่าซั่นพี่น้องคะ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า 22 ว่าซั่น งวดนี้ 15 ว่าซั่น 1 อัน 5 นี่มาแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปตามสูตรโลดนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ สูตรนี้เป็นแนวทางของแอด เพิ่นชื่อว่าแอดกมลแก้มใสนะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าแนวทางบนงวดที่แล้ว 12 มา 52 เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 8 กับ 9 เน้น 9 เพิ่นบอกว่า 49 ว่าซั่นพี่น้อง เอามากระจวดจาดได้นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดกอยใจเด่นบนนะคะ งวดที่แล้ว 5 กับ 2 มา 5 นะคะ เอ้ย 8 กับ 5 นะคะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 1 กับ 8 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น สำหรับแนวทางเลขเด่นบน แอดกมลแก้มใสเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล่างเน้นๆ ว่าซั่นพี่น้องคะ สำหรับแนวทางแอดยื่นเนาะ สองตัวล่างชุดเน้นละเด้พี่น้อง เพิ่นบอกว่า 1 16 กับ 33 ว่าซั่นพี่น้องคะ เอามากระจวดจาดได้เด้อค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบุรินนะคะ สรุปแล้วได้พี่น้องเพิ่นบอกว่าชุดสรุปแอดบุรินนะคะ แต้ม792นะคะ พี่น้องคะเพิ่นบอกว่า 746 126 192 732นะคะสองตัวมี 26 46 32 92นะคะข้างล่างเด่นหาว่าสันพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 51 52 53 56 และ 57 ผู้ใดกระเด็นหาเบิดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดวันชัยว่าสั่นสองตัวล่างเด่น4นะคะ พี่น้องค่ะแต่ว่าอย่าให้ดับ4ล่างเนาะพี่น้องอ่ะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่า2ตัวว่าสั่นงวดที่แล้วมา22กับ52เลยนะคะ มาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นเน้น35 36 75 76ส่วน85 86 95 96เป็นตัวรองเนาะค่ะพี่น้องเอามักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นเนาะขอให้เฮงๆรวยๆต้อนรับปี2569เนาะพี่น้องเนาะทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ อันนี้มาเบิ่งเพิ่นบอกว่าจับคู่ให้ได้ว่าสั่นบนล่าง4ชุด50 05 95 59ว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง2ตัวล่างแอดลูกสายน้ำหรือกุยเซาะกาวนี่แหละเนาะงวดที่แล้ว22กับ32เนาะค่ะงวดนี้55กับ56ว่าสั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะแอดพฤหัสนะคะ พี่น้องค่ะ เด่นล่าง2กับ5งวดที่แล้ว9กับ2มา2เนาะจ้ะงวดนี้2กับ5ว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ มาเบิ่งค่ะ รัฐบาลสูตรนี้มาได้บนล่าง52 55 82 85แอดพฤหัสนะคะ มาเบิ่งสูตรใหม่แนวทางทึ่งนะคะ หวยชุมแพนะคะงวดนี้ให้52กับ53คือเก่านะคะเนาะสำหรับแนวทางของหวยชุมแพ2ตัวทึ่งเน้นๆเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิงเด่นบนระยะสั้นงวดที่แล้วเด่น2มาหา2งวดนี้เด่นเก่าเนาะค่ะสูตรบนระยะสั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ชั่วลางเด่น4หา4ก็หา6ว่าสั้น มาเบิ่งค่ะเอ็ดน้ำค้างนะคะ พี่น้องล่าง62 53และ44เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งเพิ่นบอกว่า ชนว่าสั่นแนวทาง2ตัวมาได้สูตรนี้น่าจะน่าได้บนล่างเนาะงวดที่แล้วชน2งวดนี้6กับ4นะคะ สูตรนี้ระยะสั้นมาได้บนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิงแอดฟินิกเพิ่นบอกว่าสายในบอกมางวดนี้เด่น2นะคะ23 26และ27แอดฟินิกสายในบอกมานะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดปันปันเนาะแนวทางล่างนะคะ พี่น้อง65 75 85และ95เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันผมคือไผว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นบน317 17และ71ผมคือไข่ว่าสั่นพี่น้องต่อไปแล้วจ้าสูตรนี้ยายไพ่บ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าอีหยังเนี่ย ด่วนนะคะ เด่นเด่นเด่นนะคะ เพิ่นบอกว่า 369 เนาะ มี 63 64 75 34 35 ชุดเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดพฤหัสนะคะ ล่าง 52 55 82 และ 85 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า แอดกอยใจเนาะ 3 ตัวเทิงว่าซั่นพี่น้องคะ เน้น 142 192 และ 102 หลักร้อยน่าจะ 1 ตัวกัน 182 เนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างนะคะ 2 สูตร งวดที่แล้ว 2 สูตรเด่น สูตรแรกเด่น 2 สูตรที่ 2 เด่น 2 เนาะค่ะ งวดนี้สูตรแรกก็เด่น 5 สูตรที่ 2 ก็เด่น 5 5 มาแน่นอนว่าซั่น งวดที่แล้วก็เด่น 2 แฮง งวดนี้เด่น 5 แฮงนะคะ มาเบิ่งแนวทางสูตรนี้เพิ่นบอกว่า 16 ธันวา เด่นหลักร้อยขนมไทยคนโคราชเนาะ 0358 0358 เด่นหลักร้อย แอดคนโคราชเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางทรัพย์ทวีคูณนะคะ 10 หน่วยข้างเทิงมาครบ 2 ตัวเทิงนะคะ 0 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งหลักร้อยแอดน้ำพุเนาะค่ะ งวดที่แล้ว 2 กับ 7 มา 2 เนาะค่ะ งวดนี้ 4 กับ 9 แต่ว่าเน้น 9 เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดน้ำพุเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดมาลีนะคะ กลุ่มเด่นล่าง กลุ่มที่ 3 ว่าซั่น 2579 แอดมาลีเด่นล่างนะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแอดไผ่ 2 ตัวเทิงรัฐบาลสุด 9 ชุดพิเศษว่าซั่น แอดไผ่ระหว่างงวดที่แล้วมา 52 ขนมลาวเราก็เข้าดีเด้พี่น้อง เมื่อคืนก็เข้า 19 เนาะจ้ะ มาตามต่อจ้า แอดไผ่บรรเลงเลขว่าซั่น เพิ่นบอกว่ามี 44 45 46 54 55 56 64 65 และ 66 ว่าซั่น เลขมีกลับไปกลับมา เพราะว่า 10 หน่วยมี 4 5 6 คือกันนะคะ พี่น้อง ชนกันเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางนักรบอิสระว่าซั่นพี่น้องคะ เด่นบนแขนๆ มักกะจวด 30 ตัวเดียวเด้อว่าซั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแอดเบสพารวยนะคะ 75 57 50 และ 51 3 ชุดเน้นๆ นะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ งวดที่แล้วเด่น 2 เนาะค่ะ งวดนี้เด่น 9 เนาะพี่น้องเนาะ 9 มาล่างแน่นอนว่าซั่น คำนวณบนเหมือนคำนวณเลขเด่นนะคะ เอ้า ปิดท้ายด้วยแอดหน้าเนาะ ดับขาด 4 ล่างนะคะ พี่น้อง มากระจวดจาดฟาดบึ้ม ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทาง ให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า